พี่ดินเบิล ดูสิ
ยีน เราจะ ทดสอบเครื่องจำหน่ายอาหารปลาใช่ไหมครับ หรือว่าถังสีเหลืองไหมพ่อหน่อยสิ
นี่เป็นบ้า
เอาถังไปใส่ในนั้น ใส่ในนี้อ่ะใส่ในนี้เอาทำดูสิ ใส่ดี
ไม่ได้พ่อ
ๆได้เอาใส่ไป
พ่อทำไม่หน่อย
เอาปืนนั้นให้พ่อหน่อย ง่ายเราจะใส่ตรงนี้อ่ะแล้วก็หย่อนเหรียญ โอ้ได้ตั้งเยอะเดี๋ยวยังไม่หมดเรามันหยุดก่อน มันหยุดแล้ว เดี๋ยวมันจะคว่ำโอ้ยมันไม่ใช่มีหิ้วที่หิ้วมันเสียหรอกจับดีๆ แล้วเราเอาไปให้พี่ปลาที่ไหน
ตรงนี้
นี่เขามีนี่สไลเดอร์อ๋อนั่นเขาปล่อยปลาลูก
ไลเดอร์
ใช่ ให้ตรงนี้ไหมอ่ะ
บ๊ายบายยำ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 เออที่เป็นแมงอะไรเนี่ย แมงอะไรเนี่ยพ่อ
แม่งอะไรก็ไม่รู้ ลองให้พี่ปลาที่อยู่หรือเปล่านะ
ยำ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 พ่อ
เดี๋ยวพ่อลองให้
ไม่อยากเอาหาง
อย่างนี้ได้ป่ะ
นี่มานี่มานี่
มาไหมน่ะ ไม่มีสักตัว นะโดนเอาไปกินหมดแล้วมั้งนั่น
ยำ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 
ไม่มีสักตัวปลา
อ๋อ
มันหลับว่าเปล่า
มัน หนูเห็นไหมขอพี่เยอะนะ
เฮ้ยปลามันหลับเหรอ เราเอาไปกินเองไหม ไม่มีอุ้ย มาแล้วลูกมาแล้วค่ะ มาแล้ว Come on
ยำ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 
ไม่เห็นมีช้างตัวเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ ยำยำยำ
เดี๋ยวพ่อลอง
มันมาไหม มันไม่มานะพ่อ
ไม่มีสักตัว ไหลไปตามน้ำเลย มายัง ไม่มีสักตัว ปลามันอิ่มแล้วมั้งเนาะ
มันกินไหมอ่ะ
มีไม่มีสักตัว
ไม่อยากให้มันเยอะๆอ่ะพ่อ
เอาสิเอาสิลูก